สวัสดีครับพบกับผม Rz Gamer ครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอด part ที่1กันนะครับ ผมก็เล่นไว้ล่วงหน้าแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยแบตอาจจะดังหน่อยนะครับ ที่ชาร์จแบตไม่ค่อยเข้าไม่รู้เป็นไร อ๋อใช่ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วฉันจะไปไหม แป๊บนะ ฉันจำที่ที่ฉันมาไม่ได้ แล้วมันตรงไหนกันเนี่ย น่าจะตรงนี้นะครับ อ๋อใช่ และนี่ก็คือ spawn ตัวกระดูกที่ชื่ออะไรนะ skeleton ครับ spawn skeleton อย่ามาเกิดแถวนี้ อย่ามาเกิดแถวนี้ ไปดีกว่านะครับ เราไม่อยากไปยุ่งกับ skeleton skeleton ใช่ skeleton จะ โอ้ยเดี๋ยวดังได้ไหม ไม่ โอ้ยไม่เอาจะต้องเก็บของฉันก่อน นี่ผมขอโกงหน่อยนะครับ ผมขอโกงแค่ครั้งเดียวนะครับผมบอกเลย เพราะของอยู่ในตัวผมมากเลย เสียดาย โอ้ยหลุมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห อย่าให้ของลีอย่าให้ของลีอย่าเพิ่งลี เฮ้ยหลุมจ้านี่ไง ไม่ นี่นะครับเราฟังนี้มา นี่ไงใช่อันนี้ นี่เรียบร้อย โอ้เสียดายมากเลยนะครับ ยังไม่หมดด้วยนะ หมดแล้วเหรอ แต่ตรงนี้ผมขุดลงไปทำอะไรนะจำไม่ได้ ผมไม่ได้ขุดนะใช่ผมไม่ได้ขุด ในบ้านฉันมีหลุมเยอะจัง นะครับเราจะไม่โกงนะครับ โอ้ยทำไมฉันต้องโกงด้วยเนี่ยสัญญาว่าเราเชื่อว่าจะไม่โกง ไม่เป็นไรนะครับผมโกงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ก็ ใครไม่พอใจอะไรเม้นด่าใต้คลิปได้เลยนะครับผมล้อเล่น ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ ยังไม่จบนะครับผมแค่พูดบอกไว้ก่อน เอ้ยแหลก อัดคลิปที่ไรแหลกทุกทีเลย อย่าเพิ่งแหลกสิ เอ้ยหายแหลกแล้ว เอาห้ามยืนเหยียบกอง อย่ามาถูกตัวฉันอย่ามาแตะตัวฉัน น่าจะเอาไปทำแมงมุมธนู อะไรมั้งเนี่ย ถ้าฉันตายฉันจะเสียดายไหม เสียดายนะครับบอกเลยณจุดนี้ นี่ครับได้มาจากสปาวนะครับของที่ได้มาจากสปาวก็มีเหล็ก2 อัน แล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ข้าวเนี่ยนะครับ แล้วก็ขนมปัง แล้วนี่ใส่เข้าไปในขนแกะ นี่ครับผมได้ดินปืนมาด้วยใช่ gunpowder ใช่ไหมภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อมันน่าจะทำเสื้อเกราะได้แล้วนะ ทำไมมันช่างแหลกเช่นนี้ โอ้พอดีเอ้า เกินอันหนึ่ง อันนั้นมันใส่เกาะหนังนะครับเกาะเหล็กก็มี โอ้ยขออภัยนะครับที่แบตมันดัง ที่ชาร์จแบตไม่ค่อยเข้า นี่ไงเผาเหล็กไปแล้ว มันไปเผาอีก ตอนนี้ผมขอบอกเลยนะครับผมรวยเหล็กมาก รวยมาก รวยเหล็กมากๆ โอ้ยชีวิตฉันโดนทำร้าย เอ้ย เสียงเตือนสปรังเค ที่เหลือเอาไปด้วยก็ได้นะครับ เฮ้ยเหล็กต้องเก็บเหล็กต้องเก็บ เอ้ยเลยอีก เหล็กอยู่ไหนจ๊ะน้องสาว เสียงอะไร ผมเปิดเสียงก่อนนะครับอ่ะเต็มแล้วนี่นะ นี่เสียงอะไรไกลๆไม่เสียง NPC เลย เอ้ย มันต้องขุดบนหลังคาทิ้งนี่นะมันเปิดกล่องไม่ได้ใช่ไหม จริงด้วยครับ ไหนๆที่ขุดจะพังแล้วเล่นมาเลย จึ๊บยังไม่ต้องขุดอีกฝ่า เดี๋ยวค่อยมาขุดกัน ทีหลังนะครับ แล้วตรงนี้เป็นห้องกระจก อันก็ หน้าบ้านสิ ห้องกระจกลงไปทางซ้ายนะครับ เอาแผนที่ลงไม่เป็น อ๋อห้องกระจกหันหน้าไปทางซ้ายอันนี้ไงครับไปทางนี้ ไปลงบ่อน้ำกันนะครับ บุ้ม บุ้มดุ้ม โอ้ยมันแหลกพอยากพวกนี้หรือเปล่า น่าจะไม่เกี่ยวนะครับ อยากฆ่ามากเลย ขอเอาคนหน่อย ไว้คอยทำเตียงให้ชุ่มใจ อ้าวอ้าว เงือบแป๊บเอาจะเจอแล้ว ขออภัยนะครับผม เครื่องผมแหลกนิดหน่อย แล้วผมก็เป็นคนที่ตีอะไรไม่ค่อยโดนด้วย โอ้ยไม่เก่งเลยเก่งแต่ลงมดอะไรพวกนี้ครับ ก็ คนที่เม้นบอกผมว่าผมเก่งแต่ลงมดนะครับก็ จะมาลองเล่นแบบนี้ให้ดูนะครับว่าแบบ แบบนี้ผมว่าทำได้อะ ผมไม่ได้เก่งแค่นั้น แต่เมื่อกี้ที่ผมโกงผมก็ ยอมรับนะครับผมผิดเองนะครับ ตีด้วยที่คูด เพราะว่าเมื่อกี้ มันแบบเสียดายของมากครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรก็ เอาเป็น part หน้าก็ได้นะครับ ก็ part นี้ก็หมดกันไปเท่านี้นะครับเพราะยังไม่มีอะไรทำเดี๋ยว part หน้าผมจะมาทำ ก็ตกแต่งบ้านในนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำฟาร์ม นะครับ จะทำ นาด้วยนะครับใช่ไหมเขาเรียกนาไหม นะครับที่ปลูกข้าวฟาร์มข้าวอะไรสักอย่างนะครับ แต่จริงผมอยากไปเกิดในหมู่บ้าน NPC มากเลยแต่มาเกิดในป่านู่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ